Z T V.
ตอนนี้นะคะเอจะพาคุณผู้ชมมาชิมขนมอร่อยๆกันที่ร้าน Roof Republic ค่ะ ต้องบอกว่าที่นี่นะคะเขาเสิร์ฟทั้งอาหารคาวเป็นแบบฟิวชั่นนานาชาติ รวมถึงเบเกอรี่แล้วก็เครื่องดื่มหลากหลายชนิดนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าทั้งหมดที่วางอยู่นี้นะคะ เป็นค็อกเทลบาร์ซีซั่นสิ้นปีค่ะ เสิร์ฟเฉพาะสิ้นปีนี้เท่านั้นนะคะ เริ่มที่อย่างแรกเป็นทอฟฟี่เค้กค่ะ ชุ่มฉ่ำเกินบรรยายค่ะคุณผู้ชม ด้านบนนะคะเขาใช้เป็นแมคคาเดเมียนะคะ เม็ดโตๆเลยค่ะ แล้วก็ที่ราดด้านบนเนี่ยจะมีความเยิ้มค่ะ มีความชุ่มฉ่ำเมนูนี้นะคะ มาแล้วต้องห้ามพลาดเลยล่ะค่ะ อย่างต่อมานะคะเป็นทีรามิสุค่ะ ปกตินะคะ ทั่วไปเนี่ยเขาจะใช้เป็นกาแฟสำเร็จรูป แต่ที่นี่นะคะเป็นกาแฟเอสเปรสโซ่จากเครื่องเลยล่ะค่ะ มาลองชิมเลยนะคะ เด็ดมากค่ะคุณผู้ชม เป็นเมนูกาแฟที่หอมกาแฟ มันทำให้ขนมหวานเนี่ยมีทั้งความหวาน มีความมันนะคะ แล้วก็มีความขมของกาแฟที่หอมมากๆเลยล่ะค่ะ ปิดท้ายด้วยเมนูนี้ค่ะ Roof Premium Chocolate ค่ะ ไม่มีแป้งนะคะ ไม่มีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ไม่มีไข่ คล้ายๆเป็นนามะช็อกโกแลตค่ะ ด้านล่างก็จะเป็นแครกเกอร์ เป็นเมนูที่หวานอ่อนๆค่ะ ขมเล็กน้อย หอมช็อกโกแลต เป็นอีกหนึ่งเมนูที่คุณผู้ชมท่านไหนที่ห่วงสุขภาพนะคะ และอยากรูปร่างสวยตลอดเวลา แต่อยากทานของหวานก็ต้องห้ามพลาดเลยล่ะค่ะ ที่ร้านนี้นอกจากเบเกอรี่จะเด็ดแล้วนะคะ อาหารคาวฟิวชั่นนานาชาติก็เด็ดไม่แพ้กัน การเดินทางก็หาไม่ยากค่ะ เพราะว่าคุณผู้ชมเข้ามาที่ซอยวัดเสมียนนารี ขับรถตรงผ่านตลาดบองมาเช่มา แล้วก็จะเจอไฟเขียวไฟแดงให้เลี้ยวขวา ตรงมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเจอร้านอยู่เยื้องๆกับโรงเรียนมัธยมประชานิเวศ อยู่ในซอยเทศบาลนิมิตเหนือ ยี่สิบแปด รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ และช่วงหน้าเรื่องราวแซ่บๆใน ztv ยังมีมารออัปเดตอีกมากมาย เดี๋ยวกลับมาพบกันสักครู่เดียวค่ะ